บทที่16หลังอาหารเช้าพระมกุเทศนำคณะผู้แสวงบุญไปนมัสการพระเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อ2,573ปีมาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก่อนพุทธศักราช25ปีเมื่อบวกกับ2,528จึงเท่ากับ2,573แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานเกือบ3,000ปีแต่พระศาสนาของพระองค์ก็ยังคงส่องแสงสว่างสวยัยให้กับชาวโลกผู้มีปัญญาและจะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก2,400กว่าปี จึงจะหมดอายุศาสนาของพระสมณโคดมจากนั้นโลกก็จะว่างจากศาสนาไปอีกนานจนกว่าพระเมตยะพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักกันในนามพระศรีอานจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าแห่งพัทรัก,กับพระเมตยะคือพระศรีอานจะมาอุบัติเมื่อถึงยุคที่มนุษย์มีอายุ8ปดหมื่นปี น้าเมืองเกตุมมดีปัจจุบันเป็นเมืองพารณสีและเมื่อพระองค์ปรินิพานแล้วาศาสนาของพระองค์จะมีอายุยืนยาวต่อไปอีก1 8 0 0 0 0 0ปีซึ่งเมื่อนับจำนวนปีจะมากกว่าอายุพระาศาสนาของพระสมณโคดมถึง1,75,000ปีแต่เมื่อนับอายุของาศาสนาคิดตามอายุเฉลี่ยของมนุษย์ ศาสนาของพระสมณะโคดมจะมีอายุถึง50ชั่วคนขณะที่ศาสนาของพระเมตยะมีอายุเพียง2.5ชั่วคนเท่านั้นคือไม่ถึงสามชั่วคนในจักรวัติสูตรทีคานิกายปาติกวักพระไตรปิฎกเล่มที่11ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า แห่งพัทระก,กับไว้ว่าพระองค์จะมาอุบัติในตระกูลพราหมณ์และครองคราวาดอยู่800พันปีมีประสาทสีห้องภริยาชื่อจันทมุขีบุตรชื่อพรหมวัฒนะบิดาชื่อสุพรหมมามารดาชื่อพรหมวตีเห็นนิมิตสีประการขณะเดินทางไปชมสวน ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในคารวาสวิสัยจึงออกบวชและตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณภายใต้ต้นนาคหลังจากนั้นจะประกาศพระาศาสนาที่เมืองนาคขวันพระเจ้าสังฆะซึ่งเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิแห่งเมืองเกตุม,มตัตีจะสละราชสมบัติออกบรรพชาตามพระองค์พระอโศกและพระพรมเทวะ จะเป็นพระอัครสาวกพระปทุมาและพระสุมนาจะเป็นอัครสาวิกาพุทธอุปถากมีชื่อว่าสีหะเมื่อมนุษย์มีอายุยืนแปดหมื่นปีนั้นหญิงสาวอายุห้าพันปีจึงจะมีสามีได้มนุษย์ยุคพระสีอานจะมีโรคเพียงสามอย่าง คือความปรารถนาอยากกินอาหารความไม่อยากกินอาหารอยากแต่จะนอนและความแก่ชมพูทวีปนี้จะมั่งคั่งรุ่งเรืองมีความนิคมราชธานีแบบไก่บินถึงเกตุมตตีจะเป็นราชธานีอันมั่งคัง่งมีคนมากหาอาหารง่ายพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสังคะ เป็นพระราชาที่ปกครองโดยธรรมมีชัยชนะจบสี่ทิศปกครองชนบทถาวรสมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้งเจ็ดมีจักแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วส่วนเรื่องราวของพระสมณโคโดมซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่แห่งพัทรกับ และเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันมีกล่าวไว้ในคำพีพุทธวงศ์แห่งคุตกานิกายพระไตรปิฎกเล่มที่33ว่าพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งหมายถึงผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพระนามว่าโคดมอุบัติในสกยะสกุลแห่งนครกบิลพัทพระบิดาคือพระเจ้าสุดโททนะพระมารดาคือ พระนางมหามายาเทวีทรงครองคารวาสอยู่29ปีมีปราสาทสามหลังมเหสีพระนามว่ายโสธราโอรสพระนามว่าราหุนทอดพระเนตรเห็นนิมิตสีประการและเสด็จออกผนวดด้วยม้าเป็นราชยานบำเพ็ญทุกขระกิริยาอยู่หปีประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะมรุกทยวัน แขวงเมืองพาราณสีพระอัครสาวกทั้งสองคือพระอุปติสะคือภาษารีบุตรและพระโกลิตตพระโมคคลานะพุทธอุปถากชื่อว่าพระอนนท์พระอัครสาวิกาทั้งสองคือพระเขมาและพระอุบลวรนนาทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณที่ควงไม้อสัตถพฤก มีสาวกสันนิบาตครั้งใหญ่ครั้งเดียวภิกษุผู้เข้าร่วมประชุม1250องค์คำสั่งสอนของพระองค์ผู้เป็นสักยะโมนีคือนักบวชแห่งตระกูลศักยะ,จะเจริญแพร่หลายกว้างขวางออกงอกงามเป็นอย่างดีบริสุทธิ์ผ่องแผ้วเป็นประโยชน์แก่มหาชนจำนวนมาก ชมภูทวีปได้ชื่อว่าแดนพุทธภูมิเพราะเป็นแดนที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตมาอุบัติและตรัสรู้เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนควรไปสแสวงบุญณนะแดนพุทธภูมิอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อนมสัสก,การสังเวชนิยสถานอันเป็นสถานที่เนื่องด้วยพุทธประวัติ ซึ่งพุทธศาสนิกชนควรไปดูจะได้เป็นเครื่องเตือนใจให้เกิดความไม่ประมาทจะได้เร่งขนขวายประกอบกุสลกรรมสังเวชนียสถานสี่แห่งสำหรับผู้ศรัทธาจะได้จาริกไปชมเพื่อเพิ่มพูลความเลื่อมใสกระทามศักระบูชาอันจะนำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์สังเวชนียสถานสี่แห่ง มีกล่าวไว้ในมหาปริญพานสูตรทีคณิกายมหาวัคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบซึ่งพระพุทธองค์ตรัสกับพระอานทน์ว่าดูก่อนอานทน์สถานที่อันเป็นเหตุให้ระลึกถึงเราก็มีอยู่คือสถานที่ที่เราประสูิแล้วคืออุทยาลุมพิณีวันสถานที่เราเรียกตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุความรู้อันประเสริฐทำกิเลสให้สิ้นไปคือโพธิมณฑลตำบลอุรุเวลาเสนานิคมสถานที่ที่เราตั้งอาณาจักรแห่งธรรมขึ้นเป็นครั้งแรกคือป่าอิสิปตนามลึกขัยวันแขวงเมืองพาราณสีและสถานที่ที่เราจะปรินิานาบัตินี้คือสาวลโนทยานเมืองกุสินารา ดูก่อนอาโนนสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้เป็นสังเวชนียสถานสารานียสถานสำหรับให้ระลึกถึงเราและเดินตามรอยพระบาทแห่งเรารถบัสนำคณะผู้สแสวงบุญจากวัดไทยพุทธคยามายัางลานจอดรถหน้าพระเจดีซึ่งเป็นลานกว้างมีสินค้าเมืองพารตะวางขายอยู่ดาระดาด ส่วนใหญ่เป็นของที่ระลึกก่อนลงจากรถพระมกุเทศย้ำเตือนว่าขอให้เดินกันเป็นกลุ่มแล้วก็อย่าให้เงินขอทานเป็นอันขาดมิฉะนั้นจะต้องเดือดร้อนเพราะจะถูกพวกเขารุมล้อมจนหายใจไม่ออกเอาละลงจากรถได้ทันทีที่รถจอดบรรดาขอทานทั้งเด็กผู้ใหญ่ชาย และหญิงก็วิ่งกรูกันมาที่รถส่งเสียงร้องขอเงินดังอึงคันึงบรนประชิตและเขาฤหัสจำต้องทำใจแข็งด้วยเกรงจะต้องเดือดร้อนการเดินเข้าไปยังลานพระเจดีย์จึงมีอุปสรรคเพราะลูกหลานชูชกพากันเดินแซงหน้าแซงหลังทั้งที่ไม่มีผู้ใดให้พวกเขาส่งเสียงร้องขอพรางตามพราง พวกที่ง่อยเปรีย้ยเสียขาเดินไม่ได้ก็ใช้วิธีเอาก้นถัดไปเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ขาดรุ่งริ่งดูไม่น่าจะก,กันความหนาวเหน็บของอากาศแห่งเหมันตรดูได้เลยแม้จะรู้สึกสมเพศเวทนาสักเพียงใดก็ไม่มีใครใจอ่อนยอมให้เงินแก่พวกเขาเพราะกลัวจะเดือดร้อนสตรีสาวชาวตะวันตกเดินมาคนเดียว เห็นขอทานรุมล้อมจึงควักเงินให้เท่านั้นเองขอทานจำนวนนับร้อยไม่รู้มาจากที่ไหนก็พากันล้อมวงยื้อแย่งเงินในมือลอนตกใจถึงกับร้องไห้พวกเจ้าหน้าที่ห้าหกคนก็รีบวิ่งมาตะเพิดพวกขอทานออกไปหญิงสาวยืนตัวสั่นระริกด้วยความตกใจเช็ดน้ำตาแล้วกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ คณะผู้สแสวงบุญจากประเทศไทยเห็นเช่นนั้นต่างก็เตือนตัวเองว่าจะไม่ทำเหมือนที่สาวชาวตะวันตกทำเป็นอันขาดเด็กชายอายุประมาณห้าขวบสวมกางเกงขาดกระรุ่งกระริ่งอุ้มน้องสาวอายุราวขวบเศษเข้ามาสกิดท่านพระครูพร้อมกับพูดว่าพันเตเปซาทำมือหอ่หอๆไปจ่อไว้ที่ปากเป็นนว่า ของเงินไปซื้อข้าวกินท่านมองดูสองพี่น้องด้วยความสงสารทั้งสองตัวดำเป็นเนียงผมเผ้ากระเซริร์กระเซิงเหมือนไม่เคยได้กรับการสะและหวีมาตั้งแต่เกิดน้องสาวพยายามลืมตาดูท่านหากก็ลืมไม่ขึ้นเพราะคิตาสีเหลืองแห้งเกระกรังปิดทับแผงขนตางอ,งอนยาวไว้แน่น จนให้ตาทั้งสองข้างลือมไม่ขึ้นแม่ของเด็กหญิงคงเที่ยวขอทานจนไม่มีเวลาล้างหน้าให้ลูกท่านพระครูคิดว่าจะให้เงินเด็กชายด้วยการใส่ลงไปในมือเขาอย่างเร็วๆแต่แล้วเห็นหนอก็ทักท้วงขึ้นว่าอย่านะขืนให้เจ้าหมอนี่ก็จะไปบอกพวกพ้องแล้วท่านจะถูกขอทานนับร้อยรุมล้อมจนหายใจหายคอไม่ได้ เหมือนสาวผมทองคนนั้นเพราะเหตุนี้มือที่กำลังจะหยิบเงินจากย่ามก็เลยต้องชะงักท่านปลอบใจตนเองว่ากรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไอ้หนูเอ้ยหลวงตาอยากช่วยเองแต่เองก็จะทำให้หลวงตาเดือดร้อนจึงขอไม่ช่วยคงไม่ว่ากันนะ กว่าพระเจริญจะนำคณะผู้สแสวงบุญเดินไปถึงประตูทางเข้าได้ก็ทุลักทุเลเต็มทีเพราะต้องฝากกองทัพขอทานนับร้อยต่อเมื่อเข้าประตูไปแล้วพวกเขาก็เลิกตามเพราะเจ้าหน้าที่ไม่อนุญ,ญาตให้เข้าไปจึงพากันเดินกลับไปตั้งป้อมรอตรงทางเดิมอีกทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันจนกลายเป็นความเคยชินชีวิตของพวกเขา จังว่างเปล่าและไร้ทั้งค่าและราคาอย่างที่ไม่น่าจะเป็นท่านพระครูรู้สึกสงสารหากก็ต้องใช้อุเบกขาพวกเขาทํากรรมกันมาอย่างนี้จึงต้องมาเป็นอย่างนี้ในครั้งพุทธกาลพวกเขาเคยเกิดเป็นเศรษฐีแต่ไม่เคยทําทานและไม่เชื่อในคําสอนของ,ององค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจ้า ทั้งที่ได้เกิดร่วมสมัยกับพระองค์แต่ถึงจะไม่ทำทานหากพวกเขาก็มีศีลห้าจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกแม้จะเป็นมนุษย์ที่ยากจนข้นแค้นตามกรรมที่ทำมาก็ตามคณะผู้แสวงบุญตามพระมกุเทศเข้าไปนมัสการหลวงพอ่อเมตตา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์พระพักของพระองค์ฉายแววเมตตาสมพระนามกล่าวกันว่าใครมีทุกโศกโรคภัยอันใดเมื่อได้มานมัสก,การหลวงพ่อเมตตาแล้วก็จะหายจากทุกโศกโรคภัยในพริบตาอย่างน่าอัศจรรย์จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลกที่แท่นบูชาเฉพาะพระพัก จึงเต็มไปด้วยเครื่องบูชาสักการะต่างๆมีทั้งดอกไม้สดดอกไม้ประดิษฐ์และผลไม้นานา,นาชนิดที่ผู้ศรัธทธาเลื่อมใสนำมาถวายลามาและภิกษุณีที่เบตต่างนั่งสาธยายมันตระเสียงเงิมงำด้านนอกพระเจดีคนที่เบตที่เป็นเขารืหัดก็พากันกราบพระเจดีด้วยอัสดางคประดิษฐ์คือการกราบ ให้อวัยวะทั้ง8ได้แก่เข่าทั้งสองมือทั้งสองเท้าทั้งสองลำตัวและศีรษะจรดกับพื้นพิธีกราบคือยืนตรงประนมมือไหว้เหนือศีรษะแล้วก้มลงคุกเข่ามือเท้าที่พื้นแล้วไถไปข้างหน้าจนกลายเป็นนอนคว่ำ มือยื่นไปข้างหน้าในท่ากราบโดยวิธีนี้อวัยวะทั้ง8ดอย่างจึงจดลงกับพื้นเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืนทำแบบเดิมอีกพวกเขาจะตั้งสัจจะไว้ว่าวันหนึ่งจะกราบให้ได้กี่ครั้งสตรีจะกราบได้อย่างสูงวันละ2,000ครั้งขณะที่บุรุษทำสถิติได้สูงสุดถึง5,000ันครั้งต่อวันคนที่เบตจึงมีร่างกายแข็งแรง ทนต่อความหนาวเย็นของอากาศได้ด้วยการกราบอัสดางขับปิ์ซึ่งแปลว่าการกราบด้วยองค์แปดดังกล่าวมานี้ชาวที่เบตเคยมีประเทศของตนเองซึ่งอยู่ในส่วนที่เรียกว่าหลังคาโลกในแผนที่โลกจะเขียนไว้ว่าที่เบตและมีคำว่า l o o f of the world เพราะเป็นพื้นที่ส่วนสูงกว่าส่วนอื่นๆของโลกแต่ต่อมาถูกจีนยึดครองประเทศที่เบตจึงหายไปจากแผนที่โลกนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาชาวที่เบตที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของจีนได้พากันอพยพมาอยู่ทางเหนือของประเทศอินเดียบ้างก็อพยพไปอยู่ในประเทศตะวันตกแถบยุโรปอเมริกาโดยแต่งงานกับคนชาตินั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาก็พากันตั้งความหวังไว้ว่าสักวันหนึ่งจีนจะยอมคืนประเทศให้กับพวกเขาวันนั้นจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนศูนย์รวมทางจิตใจของชาวทิเบตคือองค์ดาลัยลามะผู้เป็นประมุขของประเทศทั้งฝ่ายราชอาณาจักรและศาสนาจักร,าากรไม่แต่ชาวทิเบตเท่านั้น ที่เคารพเลื่อมใสในพระองค์แม้ชาวอินเดียซึ่งเป็นเจ้าของประเทศและชาวตะวันตกที่หลั่งไหลกันมาแสวงบุญในแดนพุทธภูมิจำนวนหลายล้านคนในแต่ละปีต่างก็เคารพเลื่อมใสในองค์ดาลลยลามะและพากันเอาใจช่วยให้พระองค์ทรงนำพาประเทศให้พ้นจากการยึดครองของจีนโดยเร็วพลัน นมัสก,การหลวงพ่อเมตตาในพระเจดีแล้วคณะผู้สแสวงบุญก็ตามพระเจริญออกมายัางด้านหลังพระเจดีซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเพื่อนมัสก,การต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระแทนวัชระอาจพระมกุเทศเริ่มบรรยายพุทธประวัติตามที่ได้รวบรวมจากพระไตรปิฎกและอัตถกถาความว่านาบัดนี้ เราจะได้มาถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณภายใต้ต้นไม้ชื่ออสัทธะก่อนแต่ตรัสรู้เราเรียกพระองค์ว่าพระโพธิสัตว์แปลว่าผู้คล้องอยู่ในความรู้หมายความว่าไม่ทรงคล้องอยู่ในสิ่งอื่นคล้องอยู่แต่ในความรู้คำว่าสัตว์แปลว่าผู้คล้อง จึงหมายถึงสัตว์โลกทั้งหลายที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปจนถึงเทพทั้งหลายทุกชั้นฟ้าเพราะยังต้องเกิดอีกแม้พระอนาคามีซึ่งเป็นพระอริยบุคคลระดับที่สาก็ยังต้องเกิดอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นจึงมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่รวมอยู่ในคำว่าสัตว ทีนี้ถ้ามีคนมาด่าเราว่าสัตว์ก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะคนด่าเองก็เป็นสัตว์เช่นกันเว้นเตแต่ว่าเขาเป็นพระอรหันต์แต่ถ้าเขาเป็นพระอรหันต์จริงก็จะไม่ด่าผู้อื่นเพราะพระอรหันต์จะไม่ทำความชั่วทั้งทางกายวาจาหรือใจส่วนคำว่าโพแปลว่าตรัสรู้พระโพธิสัตว์ ทรงสแสวงหาความรู้จนได้ตรัสรู้ซึ่งเรียกว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้หรือตรัสรู้เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้ภายใต้ต้นไม้ชื่ออสัตถะต่อมาก็เรียกว่าต้นโพเพราะพระพุทธเจ้าไปนั่งใต้ต้นไม้นั้นตรัสรู้จึงได้เรียกต้นไม้ตรัสรู้หรือ โพพฤึกก่อนตรัสรู้พระโพธิสัตว์ทรงสแสวงหาครูอาจารย์ต่างๆเพื่อจะสอนวิชาพ้นทุกข์ก่อนหน้านี้ทรงศึกษาอยู่ในสำนักของอาลาลดาบทกลมโคตรจนสำเร็จอรูปฌานที่สามชื่ออากินจัญญายตนะมีความรู้เทียบเท่าอาลาลดาบทผู้เป็นอาจารย์ ต่อมาได้ไปศึกษาในสำนักของอุทกาดาบทรามบุตรสำเร็จอรูปฌานที่สชื่อเนวสัญญานาสัญญายตนะอันเป็นความรู้สูงสุดในสมัยนั้นอุทกาดาบทยกย่องพระองค์ไว้ในฐานะอาจารย์แต่พระองค์ทรงดำริว่า รมนี้ไม่เป็นไปเพื่อความน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบประงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพานเป็นไปเพียงเพื่อเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนาสมาบัติเท่านั้นดังนี้พระองค์จึงลาท่านอุทกกดาบทเพื่อสแสวงหาทางตรัสรู้ต่อไปครั้งนั้น อุปมาสามข้ออันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งซึ่งพระองค์ไม่เคยได้ยินมาก่อนได้ปรากฏแจมแจ้งแก่พระองค์ว่าสมณพรามหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึง่งซึ่งมีกายมิได้หลีกออกจากกามและมีความยินดีพอใจในกามยังละให้สงบระงับมิได้สมณพราหม์เหล่านั้นแม้ได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้า เผ็ดร้อนเกิดเพราะความเพียรก็ดีได้เสวยก็ดีก็ไม่ควรจะตรัสรู้เหมือนไม้สดที่ชุ่มด้วยยางบุคคลแช่วไว้ในน้ำบุรุษมีความต้องการด้วยไฟถือเอาไม้สดนั้นมาสีข้าวด้วยหวังจะให้เกิดไฟบุรุษนั้นก็ไม่อาจให้ไฟเกิดขึ้นได้ นี้เป็นอุปมาข้อที่หนึ่งสมณพราหมณ์เหล่าได้เล่าหนึ่งแม้มีกายหลีกออกจากกามแล้วแต่ยังมีความยินดีและพอใจในกามยังละให้สงบระง,งับไม่ได้สมณพราหมณ์เหล่านั้นแม้ได้สวยทุกขเวทนาเช่นนั้นอันเกิดเพราะความเพียรก็ดีไม่ได้เสวยก็ดีไม่ควรตรัสรู้ เหมือนไม้สดที่ชุ่มด้วยยางแม้ห่างไกลจากน้ำบุคคลตั้งไว้บนบกบุรุษก็ไม่อาจสีให้เกิดไฟได้ถ้าสีเข้าต้องเหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่าเพราะไม้นั้นแม้ตั้งอยู่บนบกแล้วแต่ยังเป็นของสดชุ่มด้วยยางไม่อาจให้เกิดไฟได้นี้เป็นอุปมาข้อที่สอง สมณพราหมณ์เหล่าได้เหล่าหนึ่งมีกายหลีกออกจากกามแล้วและลากความยินดีพอใจในกามให้สงบระงับดีแล้วสมณพราหม์เหล่านั้นได้เสวยทุกขเวทนาเช่นนั้นอันเกิดเพราะความเพียรก็ดีแม้ไม่ได้เสวยเลยก็ดีก็ควรจะตรัสรู้ได้เหมือนไม้แห้งที่กลจากน้ำบุคคลวางไว้บนบก บุรุษอาจสีให้เกิดไฟขึ้นได้เพราะเป็นของแห้งทั้งตั้งอยู่บนบกนี้เป็นอุปมาข้อที่สามอุปมาสามข้อนี้สรุปความได้ว่าผู้ที่จะตรัสรู้ได้จะต้องหลีกออกจากการรมอย่างเด็ดขาดทั้งกายและใจคือกายหลีกออกแล้วใจก็ต้องไม่ยินดีพอใจด้วยหากยังมีความยินดีพอใจ แม้กายจะหลีกแล้วก็ไม่อาจตรัสรู้ได้กามจึงเป็นอุปสรรคอันใหญ่ของฌานการบรรลุธรรมพวกฤาษีชีพไรที่บำเพ็ญตบะเมื่อจิตอยู่ในฌานกามก็สงบระงับไปได้แต่เมื่อออกจากฌานจิตก็ฟุ้งซ่านเกิดความยินดีพอใจในกามอีกจึงเป็นการหลุดพ้นชั่วคราว และถอยกลับสู่สภาพเดิมได้ไม่ยั่งยืนแน่นอนท่านจึงเรียกความหลุดพ้นชนิดนี้ว่าเป็นโลกิยะวิโมกคือความหลุดพ้นขั้นโลกิยะเป็นกุปปวิโมกคือความหลุดพ้นที่กำเริบเพราะเปลี่ยนแปลงกลับกลายหายสูญได้ดังพระพุทธวจนะว่ากุปปวิโมกเป็นไฉนฌา,านสี และอรูปรชานสีนี้เป็นกุปปวิโมกและเป็นวิขมพนาวิมุตคือความหลุดพ้นด้วยข่มไว้ซึ่งกิเลสระงับไปได้เพราะถูกกำลังสมาธิข่มไว้เหมือนเอาแผ่นหินทับหญ้าไว้ยกแผ่นหินออกเมื่อใดเมื่อนั้นหญ้าก็งอกขึ้นใหม่ได้สรุปความตอนนี้ก็คือ ลำพังสมาธิอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เข้าถึงความหลุดพ้นหรือตรัสรู้ได้ต้องก้าวขึ้นไปถึงขั้นปัญญาเพราะองค์ธรรมหรือตัวการสำคัญที่สุดที่จะเป็นตัวตัดสินในขั้นสุดท้ายจะต้องเป็นปัญญาและปัญญาที่ใช้ปฏิบัติการได้ในขั้นนี้เรียกชื่อเฉพาะว่าวิปัสสนาดังนั้นการปฏิบัติเพื่อตรัสรู้ จึงต้องก้าวมาถึงขั้นวิปัสนาใครอยากรู้เรื่องวิปัสนาก็ให้เรียนถามพระครูทิตะธรรมโมเพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องวิปัสนากรรมฐานส่วนพระเจริญทิตธรรมโมเป็นพระมกุเทศเชี่ยวชาญเฉพาะด้านปริยัติด้านปฏิบัติไม่ค่อยได้สันทัดสักเท่าไหร่ทำไมมาโย,ยนกลองกันง่ายๆอย่างนี้ล่ะท่าน สมผานวัดป่ามะม่วงตัดเพาะไกลๆพระมกุเทศพูดแต่ผู้เดียวมานานท่านเพิ่งจะได้มีโอกาสพูดจึงไม่อยากจะละโอกาสนั้นผมไม่ได้โยนนะครับหลวงพ่อแต่ผมประเคนให้ด้วยความเคารพพระมกุเทศใช้โวหารแต่ผมรับคนเดียวไม่ไว้เรื่องอย่างนี้จะต้องช่วยกัน ผมว่าเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททุกรูปนามที่จะต้องทำเพื่อพระศาสนาหน้าที่นั้นมีสี่ประการคือศึกษาปฏิบัติเผยแผ่และปกป้องคุ้มครองรักษาพระศาสนาจึงวัฒนาสาวรเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกรูปทุกนามหลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ ท่านถามหลวงพ่อวัดดอนเมืองเห็นด้วยร้อยเปอร์เซนหลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบเสียงหนักแน่นโยมก็เห็นด้วยร้อยเปอร์เซนครับญาติโยมพูดขึ้นพร้อมกันเพราะเพิ่งจะได้โอกาสพูด